คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยมันยิ่งเป็นเรื่องที่ตอกย้ำว่าเวลามีลูกที่เกเรเนี่ยพ่อแม่เนี่ยโอ้ยเดือดร้อนปวดหัวนะคะอย่างเรื่องนี้เนี่ยคือเรื่องของเรื่องมันเกิดเหตุกรณีที่นักเรียน3สถาบันเลยนะคะเปิดศึกตีกันกลางห้างสรรพสินค้าจากเรื่องของการไม่ชอบหน้ากันนี่แหละท้าทายกันไปท้าทายกันมาจนเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นแต่งานนี้เจ้าหน้าที่บอกว่า
ค่ะ
ท่านผู้ปกครองท่านต้องมีส่วนรับผิดชอบในการกระทำของลูกท่านด้วยนะคะงานนี้พ่อแม่ปวดหัวค่ะ ชุลมุนกันเลย
โอ้
เขาไม่ต้องเป็นอันค้าขายขายโคงขายของนี่ไม่ต้องกันแล้ว มาตีกันหน้าร้านเขาแบบนี้นะคะนี่นักเรียนจาก3สถาบันการศึกษานะคะ มีทั้งขาสั้นขายาวแหละมาจากโรงเรียนมัธยม2แห่งและวิทยาลัยเทคนิค ก็รวมๆกันแล้วเนี่ยกว่า20คน อะไรคว้าได้คว้าหมดที่ตักขยะเก้าอี้พลาสติกของพ่อค้าแม่ค้าเอามาเป็นอาวุธปาใส่กันมีนักเรียนหญิงพยายามเข้าห้ามแล้วนะคะนี่เห็นไหมน้องก็พยายามอย่าทำนะฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้ากลางเมืองฉะเชิงเทราช่วงเย็นวันที่9กันยายนที่ผ่านมา ปมเหตุเกิดจากอะไร ไม่ชอบหน้ากัน แล้วก็ไปเจอกันในห้างจากนั้นก็ตีกัน นี่ดีนะคือยังไม่ได้แบบเป็นรุนแรงถึงขั้นมีคนเสียชีวิตอะไรเนี่ยนะคะแต่มันก็ทำให้วุ่นวายอ่ะทำให้ทรัพย์สินของห้างและร้านค้าเขาเสียหายไป หลังเกิดเหตุตำรวจตามจับนักเรียนที่ก่อเหตุได้แล้วก็คนที่อยู่ในเหตุการณ์4คนเนี่ยนำไปสอบสวนขยายผลที่สภ.เมืองฉะเชิงเทรานะคะเมื่อวานนี้ทางด้านของพันตำรวจเอกภูริทัศน์บุญช่วยท่านผู้กำกับการสภ.เมืองฉะเชิงเทราครูฝ่ายปกครอง3สถาบันการศึกษาและพม.นี่มาเปิดโต๊ะใหญ่แบบนี้ เชิญผู้ปกครองมาด้วยนักเรียนที่ก่อเหตุรวม17คนเนี่ยผู้ปกครองต้องมา แล้วทั้งหมดเนี่ยอายุต่ำกว่า18ทั้งนั้นเลย ทั้งหมดนี้มาเพื่อรับฟังข้อกฎหมายตามพรบคุ้มครองเด็กห้ามผู้ใดส่งเสริมหรือยินยอมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควรมีโทษตามมาตรา 78 จำคุกไม่เกิน3เดือนหรือปรับไม่เกิน 30,000 บาท นั่นหมายความว่าต่อให้ท่านไม่ได้ส่งเสริมลูกท่านแต่ท่านไม่ห้ามไม่ปรามท่านโดนนะคะแต่ครั้งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าเอาให้โอกาสปรับปรุงตัวนะทำบันทึกข้อตกลงกันไว้ให้นักเรียนไปบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะต่อสังคม100 ชั่วโมงแล้วก็ย้ำกับผู้ปกครองดูแลบุตรหลานให้ใกล้ชิดกว่านี้ถ้าก่อเหตุซ้ำคราวนี้ผู้ปกครองต้องรับโทษแล้วค่ะ
นะจะบอกว่าออกจากบ้านแล้วเป็นหน้าที่ของตำรวจของอาจารย์ไม่ใช่ตามพรบคุ้มครองเด็กผู้ปกครองต้องร่วมรับผิดชอบด้วยอย่างเคสนี้เด็กที่ก่อเหตุก็เป็นเด็กของสถาบันสามสถาบันนะครับก็เชิญผู้ปกครองมาครบทุกรายมาร่วมรับรู้รับทราบแล้วก็จะมีทางของพม.จังหวัดฉะเชิงเทราโดยบ้านพักเด็กก็มาร่วมดำเนินการในส่วนของพรบคุ้มครองเด็กด้วยวันนี้ก็ทำการทำทันบนกับผู้ปกครองทุกรายนะครับถ้าท่านไม่ช่วยดูแลบุตรหลานของท่านนะครับท่านก็มีความผิดตามกฎหมาย ถ้าคราวหน้ายังเกิดขึ้นอีกก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายครับ
ทีนี้เนี่ยที่บ้านจะรับจบอย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นมิติทางสังคมทางโรงเรียน ก็ต้องรับด้วย โรงเรียนบอกว่าเดี๋ยวจะไปทำความเข้าใจกับนักเรียน หากมีปัญหาก็ให้มาปรึกษาครูเพื่อหาทางออก ส่วนตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะเพิ่มมาตรการส่งสายตรวจดูแลความปลอดภัยในช่วงเข้าเรียนและหลังเลิกเรียนออกตรวจตามห้างตามจุดเสี่ยง ไม่ให้มีการมั่วสุมและสุดท้ายก็นำไปสู่การทะเลาะวิวาทนะคะ
ค่ะในคลิปภาพจะเห็นว่าคือบางคนอาจจะรู้สึกว่า มันเท่นะ
อืม
มันเท่มันห้าวจังอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายพอย้อนมาดูทีหลังเนี่ยก็จะเสียใจภายหลังนะคะแล้วก็ไม่
ครับ
ค่ะ
ได้รับเสียงชื่นชมใดๆ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ